พูดจาภาษาไทย
สวัสดีครับพี่หนู
สวัสดีจ้าต้นไปไหนมาพี่ไม่เห็นตั้งแต่เช้าเลย
ออกไปคุยงานกับลูกค้าแทนพี่ทินมานะครับพอดีวันนี้พี่ทินไม่ว่าง
โอ้โห เดี๋ยวนี้พี่ทินให้ต้นไปคุยงานคนเดียวแล้วเหรอแล้วเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ลูกค้าเขาตอบรับดีนะครับแล้วก็ชอบงานที่เราไปนำเสนอมากๆเลยล่ะครับพี่หนู
จริงเหรอต้นนี้เก่งไม่เบาเลยนะเนี่ยสงสัยพี่จะต้องให้เกียรติบัตรพนักงานดีเด่นกับต้นซะแล้วล่ะ
ดีเลยครับถ้าผมมีวุฒิบัตร-เกียรติบัตรพนักงานดีเด่นสักใบคงจะดูดีมากๆเลยล่ะครับ
ตกลงต้นจะเอาเกียรติบัตรหรือว่าวุฒิบัตรกันแน่จ๊ะ วุฒิบัตรกับเกียรติบัตรใช้ต่างกันนะจ๊ะคำว่าวุฒิแปลว่าภูมิรู้ความเจริญความงอกงามความเป็นผู้ใหญ่วุฒิบัตรจะหมายถึงเอกสารแสดงความสำเร็จหรือรับรองว่าได้ผ่านการฝึกการอบรมหรือการให้การศึกษาพิเศษในระยะเวลาสั้นๆส่วนเกียรติบัตรคำว่าเกียรติแปลว่าชื่อเสียงความยกย่องนับถือความมีหน้ามีตาเกียรติบัตรจึงหมายถึงเอกสารแสดงความยกย่องนับถือใช้ในโอกาสต่างๆเช่นเกียรติบัตรนักเรียนดีเกียรติบัตรผู้มีความซื่อสัตย์สุจริตหรือจะเป็นเกียรติบัตรพนักงานดีเด่นประจำปีที่พี่พูดถึงยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อผมเข้าใจแล้วครับว่าวุฒิบัตรจะหมายถึงเอกสารแสดงความสำเร็จหรือรับรองว่าได้ผ่านการฝึกการอบรมหรือการให้การศึกษาพิเศษในระยะเวลาสั้นๆใช่ไหมล่ะครับ
ใช่แล้วจ้ะ
ส่วนเกียรติบัตรก็จะหมายถึงเอกสารแสดงความยกย่องนับถือมักใช้ในโอกาสต่างๆอย่างเช่นเกียรติบัตรพนักงานดีเด่นที่พี่หนูจะมอบให้ผมใช่ไหมล่ะครับ
ถูกต้องแล้วจ้ะต่อไปนี้ต้นก็ต้องใช้สองคำนี้ให้ถูกต้องด้วยนะจ๊ะแต่ที่พี่พูดว่าจะให้เกียรติบัตรต้นน่ะพี่พูดเล่นพี่แค่อยากจะชมเชยต้นที่ต้นน่ะทำงานดีเป็นพนักงานดีจนน่าจะได้รับเกียรติบัตรเท่านั้นจ้ะ
ผมรู้ครับผมก็เลยพูดเล่นๆสนุกๆกับพี่หนูไปงั้นแหละจะทำเกียรติบัตรพนักงานดีเด่นให้ผมคนเดียวคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าพนักงานที่บริษัทเราทำงานดีกันทุกคนจริงไหมล่ะครับ
ถูกต้องแล้วจ้า
พูดจาภาษาไทย